อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอ ถูกต้องค่ะนะ Apple แต่คำนี้ยังไม่แซบโรงเรียนสตรีศรีน่านคือโรงเรียนชั้นนำมีสระว่ายน้ำด้านหน้าโรงเรียน จะต้องมีผักค่ะ ผักส้มๆน้ำตาล แครอทอะไรลูก เอ่อส้มๆน้ำตาลดูจากท่า เก่งมากค่ะ ฟักทองค่ะ เขาเรียกแฟนว่าฟักทองค่ะ Little pumpkin ค่ะ เธอคือฟักทองน้อยของฉัน ฮัลโหลฟักทอง ฮัลโหลฟักทอง นะคะแต่เลิกกันไปเอาอีกเรื่องหนึ่งนะลูกนะ อีกอันหนึ่งลูก เรียกแฟนว่ากออะไร กอ คอลัม เด็กๆทางบ้านดูเด็กๆสตรีสีนั้นต่อเสียกอลัม เอาแหวนค่ะคืนมา เด็กสีนั้นคือปังมากไม่มีแฟนเป็นกอลัมแม่เขาเรียกแฟนว่ากอละหนึ่งกอริลลาหัวตัวใหญ่ลูก คนหรือกอริลลาลูกกออะไร กอหนึ่งร้อยค่ะ กอไก่เออลูกไปกินไก่นะลูกนะลากไปกินลูกเออเกาอะไร เกาเหลาฉันบอกกอไม่ได้เกากอไม่ได้กอลี่กอเอียอะไรลูกหนูโดนต่อยเหรอ gorgeous ค่ะ ตอบช้าไปหนึ่งวิไม่งั้นได้ร้อยหนึ่งแล้ว นั่นนั่นนั่น <laughs> gorgeous นะคะแปลว่าสวยสง่า เด็กบางคนอ่านว่าอะไรไหม gorgeous เออ <laughs> เลิศ